สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งกับ Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า GT ตัวท็อปสุดเพื่อนๆ ราคาป้ายแดงเนี่ย แปดแสนปลายเกือบ เก้าแสน เพื่อนๆ วันนี้จัดไปครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญา สวยๆ คันนี้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลย ซื้อสดพูดคุยราคากันได้กับเฮียเขาเลยนะครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษก Xpander คันนี้สวยจัดสุดๆ ไมล์น้อยๆประวัติมือเดียวป้ายแดง ได้ปีใหม่ได้สีดำนะครับ ปูพรม สาม ดี หก ดี มาให้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ไปชมรถตัวจริงกันได้ หรืออยากจะวิดีโอคอลดูรถส่งคลิปได้ทุกอย่าง จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด ออกรถง่ายๆกับคันนี้ ปีใหม่นี้ใครตามหารถคันนี้อยู่ จัดไปครับ เจ็ดที่นั่งขับดีประหยัดน้ำมัน สวยลงตัว ดีไซน์สุดเท่ คันนี้ Xpander ตัวท็อปสุด ห้ามพลาด ใครพร้อมสนใจโทรมา ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ
I got dirty, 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 dirty. It's my life.